เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้หนูจะมาพามา Pa Jeep farm ให้เด็กๆแต่งตัวเป็นชาวนาแบบนี้ ไปฟาร์มกันเลย เจอควายชื่อว่าชบา เขาให้อาหารด้วย ฉีดแอลกอฮอล์พอป้อนเสร็จหลังจากนั้นจับลูกเจี๊ยบโอ้โหลากออกมา โอ้ไก่ตัวใหญ่มาก ทำทำไข่เข้ม ระบายระบายสีกระถางต้นไม้ กินไอติม ไส้เดือนเอ้ยจะก็จับนะใส่ดินเข้าไป หลังจากนั้นก็เดินเดินก็เดินออก วันนี้สนุกมากเลยนะคะไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย